ร้านที่สองร้านอะไรสัมภาษณ์เลย เห็นผู้หญิงสาวๆตัวเล็กๆ ร้านที่สาม ร้านที่สาม
สวัสดีค่ะ ชื่อร้านอะไรคะ
กรอกบวกแหนมค่ะ
กรอกบวกแหนม
กรอกบวกแหนมไส้กรอกใช่ไหม
ไส้กรอกค่ะ
อ่ะลองให้เขาอธิบายซิสินค้าเขาเป็นยังไง
ก็จะเป็นสิบห้าลูกยี่สิบนะคะ ถ้าเป็นแหนมก็จะเป็นไม้ละสิบห้า สองไม้ยี่สิบห้าค่ะ
มีส่วนลด
เดี๋ยวก่อนนะ สิบห้าลูกยี่สิบบาท นะครับสำหรับไส้กรอกไส้กรอกอะไร
กรอกอีสานค่ะ
ไส้กรอกอีสานนะครับถือว่าเป็นต้นตำรับออกชื่อดังมากในประเทศไทยเลยนะครับได้ข่าวว่าไปแข่งกับไส้กรอกของเยอรมันและเยอรมันก็พ่ายแพ้ไปสองอันยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นฝากลูกค้าเลยนะครับถ้าจะซื้อไปซื้อสองอันเข้าไว้นะครับเป็นไส้กรอกกับแหนมหมูมุสลิมทานไม่ได้ นะครับมุสลิมทานไม่ได้นะครับขอบคุณนะครับร้านที่สี่ร้านที่สี่
หมูค่ะตอบว่าหมู ร้านที่สี่ชื่อร้านอะไรคะ
คุณพระกุ้ยช่ายค่ะ คุณพระกุ้ยช่าย
คุณพระกุ้ยช่ายต้องต้องตกใจปะคะ
ตัวเองนิดนึงนะครับว่าเรามาจากไหนแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นสมาชิก เราจะบอกว่าปีนี้ นะครับห้าล้านของการตลาดแต่ถ้ามาถึงเขาอยากจะมาร่วมด้วยเพราะเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนที่มีการสอดแทรกในเรื่องของศิลปกรรมวัฒนธรรมเข้าไปทราบมาว่าเขามีการวิเคราะห์ในเรื่องของต้นทุนของคน แต่รู้ว่าปีนี้นะครับเราจะมากน้อยขนาดไหนยังไงก็ฝาก
นี่ไงคุณยุ้ยมีทับมีทับทิมด้วยไง
เป็นอัญมณีนะ อ่า ทับทิมนี่ข้างในเป็นอะไรคะ
แห้ว
เป็นแห้วก็รู้รู้กันอยู่ว่าข้างในทับทิมเป็น
แก้วนะครับ
เอ้ยข้างใน ทับทิมกรอบเป็นแห้ว
แก้ว
แต่วันนี้ไม่แห้วเพราะขายดีแน่นอน
ครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราทั้งสามคนนะครับก็ อาสาเข้ามารับทำหน้าที่ในการเป็นพิธีกรดำเนินการสำหรับพิธีเปิดโครงการสืบสานศิลปวัฒนธรรมครั้งที่หกแล้วก็โครงการ Current Issue in Marketing ครั้งที่หกครับ
สำหรับการดำเนินการโครงการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมครั้งที่ หก และโครงการ Current Issue in Marketing ครั้งที่ หก ดำเนินการโดยสโมสรนักศึกษา คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ นำโดยว่าที่ร้อยตรี ณัฐพงษ์พรหมหา นายกสมาสโมสโมสรนักศึกษา คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นผู้ดำเนินโครงการโดยได้รับการสนับสนุนการจัดโครงการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสาลินันท์บุญมี คณบดีคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศครับ
ค่ะนอกจากนั้นนะคะยังได้รับการสนับสนุนจากสาขาวิชาต่างๆนะคะในคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศที่ส่งนักศึกษาเข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนมากนะคะนำโดยอาจารย์วชิรพรพลพานุมาตรนะคะหัวหน้าสาขาวิชา ระบบสารสนเทศค่ะ และคอมพิวเตอร์ธุรกิจ อาจารย์สุวพีชัยพฤกษ์หัวหน้าสาขาวิชาการเงิน และเศรษฐศาสตร์ อาจารย์กอบชัยเมฆดี หัวหน้าสาขาวิชาการจัดการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์คุณประพัฒน์สุขีโรจน์หัวหน้าสาขาวิชาการบัญชี และอาจารย์ปัดพวงเงิน หัวหน้าสาขาวิชาการตลาดค่ะ
นะครับทั้งหมดก็ถือว่าเป็นนะครับผู้ที่มีส่วนร่วมในการดำเนินการทำให้โครงการนี้นะครับประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็มีวันนี้เกิดขึ้นมาจริงๆนะครับและช่วงเวลานับจากนี้นะครับก็ถือว่าได้เวลาอันเป็น มงคลแล้วนะครับพร้อมแล้วนะครับที่จะเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับและณบัดนี้นะครับท่านอธิการบดีนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ไพศาลบริวัฒนานะครับก็ได้มาถึงณบริเวณพิธีนะครับตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลำดับต่อไปนะครับกระผมใคร่ขอกราบเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ไพศาลบุริวัฒนาอธิการบดีประธานในพิธีขึ้นรับฟังคำกล่าวรายงานและกราบเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติให้เกียรติร่วมเปิดงานบนเวทีดังนี้นะครับคณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมครับ ผู้แทนคณบดีคณะศิลปศาสตร์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยา ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีพระนครศรีอยุธยา ผู้อำนวยการกองบริหารทรัพยากรวาสุกรีผู้ช่วยศาสตราจารย์ทรงวิทย์เจริญกิจธนลาภผู้ช่วยอธิการบดีผอ.สมใจบุญสรรผอ.สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนขอกราบเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพครับ เชิญด้านบนเวทีเลยนะครับ นะครับและนะครับ ผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษานะครับ นะครับแล้วก็นะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสารีนันท์บุญมีนะครับประธานการจัดงานนะครับได้กล่าวรายงานถึงความเป็นมาและรายละเอียดของการจัดงานนะครับพร้อมกับทีมงานผู้บริหารของคณะบริหารธุรกิจนะครับท่านรองทั้งสามท่านครับหัวหน้าสาขาทุกท่านนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ ขอจะเรียนเชิญผู้บริหารจากคณะนะครับ นะครับและขอเชิญทีมงานนักแสดงนะครับจากทั้งสามศูนย์พื้นที่นะครับเข้ามาร่วมใน บนเวทีด้วยนะครับเพื่อเข้าสู่พิธีเปิดนะครับทีมงานนักแสดงทั้งสาม นะครับทั้งสามศูนย์พื้นที่ที่แสดงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เชิญนักแสดงเลยครับพิธีกรจัดนักแสดงนิดนึงครับ นักแสดงทั้งสามศูนย์นะครับ นะครับเนื่องจากทีมงานนักแสดงของเราค่อนข้างเยอะนะครับสักนิดนึงนะครับเพื่อให้ภาพที่ออกมานะครับสวยงามที่สุดนะครับ
เรียนท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ดิฉันในนามคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ขอขอบพระคุณท่านอธิการบดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานสืบสานศิลปวัฒนธรรมครั้งที่หก เทิดพระเกียรติ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และโครงการ Current Issue in Marketing ครั้งที่หก การจัดโครงการสืบสานศิลปวัฒนธรรม ครั้งที่หก และโครงการ Current Issue in Marketing ครั้งที่หก ได้จัดขึ้นโดยสโมสรนักศึกษา คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมสยามบรมราชกุมารี เนื่องในวโรกาสที่ท่านทรงมีพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษา ในวันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สอง เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม และเป็นการปลูกฝังเสริมสร้างให้อาจารย์ บุคลากร นักศึกษา และประชาชนทั่วไป ได้มีส่วนร่วมในการเผยแพร่และร่วมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมอันดีของชนชาติไทย สาม เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษาสามารถประยุกต์ใช้ความรู้ภาคทฤษฎีในห้องเรียน สู่การปฏิบัติจริงในสถานการณ์จริง ทั้งนี้ยังเป็นการเสริมสร้างทักษะด้านต่างๆที่จำเป็นสำหรับนักศึกษา เช่น ทักษะวิชาชีพ ทักษะด้านการติดต่อสื่อสาร และทักษะด้านการประสานงาน อีกทั้งเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ และเป็นการสร้างภาพลักษณ์อันดีให้กับคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิในโอกาสต่อไป โดยรูปแบบการจัดกิจกรรมประกอบด้วยการแสดงพิธีเปิดโครงการชุดเอกองค์ราชธานีกรุงศรีอยุธยาตอนสมเด็จพระนเรศวรมหาราชโดยนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศการแสดงศิลปวัฒนธรรมจากนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศศูนย์พระนครศรีอยุธยาวาสุกรีศูนย์พระนครศรีอยุธยาหันตราศูนย์นนทบุรีและศูนย์สุพรรณบุรีการแสดงศิลปวัฒนธรรมจากนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา การแสดงโขนเทิดพระเกียรติตอนศึกพรหมาสโดยศิลปินภายนอกการแสดงคอนเสิร์ตโดยศิลปินยุทธนาเบื้องกลางหรือตูมตามเดอะสตาร์พิธีสวดนพเคราะห์เทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี การแสดงคอนเสิร์ตลูกทุ่งและลิเกไทยร่วมสมัยโดยศิลปินวัฒนาอนันต์การออกร้านจำหน่ายสินค้าโดยนักศึกษาในตลาดย้อนยุคจำนวน สามสิบสาม ร้านค้าและออกจำหน่ายสินค้าโดยนักศึกษาในรูปแบบการตลาดเชิงกิจกรรมจำนวน สิบเจ็ด ร้านค้า การละเล่นเช่นปาโป่งหันษาสาวน้อยตกน้ำระบายสีปูนปลาสเตอร์และตักปลา บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิกล่าวเปิดงานสืบสานศิลปวัฒนธรรมครั้งที่หกและโครงการ Current Issue in Marketing ครั้งที่หก ณ บัดนี้
ท่านคณบดีคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ ท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยา ท่านรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีอยุธยา ท่าน ผู้อำนวยการ ท่าน คณาจารย์ท่านผู้มีเกียรติ ตลอดจนผู้ที่มาร่วมงาน พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสืบสานศิลปวัฒนธรรม และโครงการ Current Issue in Marketing ครั้งที่ หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันนี้ ศิลปวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีไทย เป็นสิ่งที่คนไทย สร้างสรรค์ขึ้นตามวิถีชีวิตของคนในสังคม เป็นแบบแผนการประพฤติปฏิบัติ และการแสดงออกซึ่งความรู้สึกนึกคิด ในสถานการณ์ต่างๆที่สมาชิกในสังคมเดียวกัน สามารถเข้าใจ ซาบซึ้ง ยอมรับ และใช้ในการปฏิบัติร่วมกัน อันนั้นอันจะนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต ของคนในสังคมนั้นๆแต่ในปัจจุบันนี้ เราจะเห็นได้ว่า ในเรื่องของวัฒนธรรมของชาติ คนไทยไม่ค่อยจะตระหนัก ในวัฒนธรรมอันดีงามของชาติไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งยุวชนเยาวชนคนรุ่นใหม่ มักจะไป ติดยึด ชื่นชมนิยมชมชอบ กับวัฒนธรรม ต่างชาติ จนลืมไปว่าเราเป็นคนไทย ในที่สุด วัฒนธรรมต่างชาติ ก็มากลืนวัฒนธรรมไทย ความเป็นเอกลักษณ์ ความชื่นชมยินดี ที่ชาวต่างชาติมีต่อวัฒนธรรมไทยที่มีมาอย่างยาวนาน เริ่ม สลายลดน้อยถอยไป ชาวต่างชาติที่มา ประเทศไทย เขาอยากจะเห็นวัฒนธรรมไทยโดยแท้ เขาไม่อยากดูวัฒนธรรมประเทศเขา ไม่อยากดูวัฒนธรรมประเทศอื่น แต่เขาอยากเห็นวัฒนธรรมไทย ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย การแต่งกาย การแต่งกาย กิจกรรมทางวัฒนธรรมประเพณีของชาติไทย แม้แต่บ้านทรงไทยศิลปะการก่อสร้างที่เป็นไทยๆมรดกทางวัฒนธรรมของไทยเนี่ย ต่างชาติมาทำไมถึงมาอยุธยา เพราะอยุธยายังมีศิลปะวัฒนธรรมของชาติ ให้ชาวต่างชาติได้พบเห็น ได้มาบันทึกภาพได้มาชื่นชม แต่คนไทยเรานั้นกลับไปนิยมวัฒนธรรมต่างชาติ อาหารไทยก็ไม่ค่อยจะนิยม ไปไปนิยมอาหารต่างชาติไม่ว่าจะเป็นทางตะวันตก ไม่ว่าจะทางเอเชียประเทศอื่นๆนะครับจนปัจจุบันนี้ วัฒนธรรมทางอาหาร ของไทย เยาวชนคนรุ่นใหม่ ก็ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องอาหารไทย แต่ไปนิยมอาหารฝรั่ง อาหารจีนอาหารเกาหลีอาหารญี่ปุ่น นะอาหารเวียดนาม จนในที่สุดอาหารไทย ซึ่งชาวต่างชาติเคยนิยมชมชอบก็เริ่มสลายสูญหายไปเรื่อยๆดังนั้นในการที่คณะบริหารธุรกิจ และเทคโนโลยีสารสนเทศ ได้จัดกิจกรรม งานศิลปะ งานสืบสานศิลปะวัฒนธรรม ครั้งที่หก ก็เป็นการแสดงออกซึ่งการสืบสาน ทำดำรงคงอยู่ ของวัฒนธรรมของชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินไม่ว่าเรื่องการแต่งกายเรื่องของการแสดง ในเรื่องของการ ดำเนินชีวิต ของคนไทย ดังนั้นกิจกรรมที่จัดในวันนี้จะเห็นได้ว่า เป็นความร่วมมือของนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ สถานศึกษาต่างๆที่เข้ามาร่วมในกิจกรรม และมีการแสดงออกซึ่งศิลปวัฒนธรรม โดยศิลปินที่มีชื่อเสียง ได้รับความร่วมมือ จากนักศึกษาของคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ ผู้บริหารมหาวิทยาลัยทุกระดับ ตลอดจน หน่วยงานต่างๆให้การสนับสนุน แล้วก็ขอชื่นชม นักศึกษาคณะบริหารธุรกิจที่มีการแสดง จากทั้งสี่ศูนย์พื้นที่ ได้แสดงให้เห็นว่า ศิลปะวัฒนธรรมของชาติอยู่ในตัวมากมาย ก็อยากจะให้สืบสานศิลปะวัฒนธรรมนี้ไปอยู่ ชั่วลูกหลานและในอนาคตสืบไป ผมในนามของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ให้เกียรติเข้ามาชมงานขอขอบคุณนักศึกษา ทุกสาขาที่มาร่วมจัดกิจกรรมออกร้านแสดงถึงการใช้ประสบการณ์จากการศึกษามาฝึกปฏิบัติจริงในสถานการณ์จริง ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเปิดงาน สืบสานศิลปะวัฒนธรรม ครั้งที่หก ของคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ และเนื่องในวโรกาส ที่สมเด็จองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระชนมายุครบหกสิบพรรษา ซึ่งนับว่า ทางมหาวิทยาลัยของเรานั้นได้จัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องสืบเนื่องมาตั้งแต่เดือนมกราคมในงานหนึ่งทศวรรษ และวันนี้ทางศูนย์และก็ทางคณะบริหารธุรกิจก็ได้จัดกิจกรรม ที่แสดงถึงการเทิดพระเกียรติองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาในวโรกาสนี้ด้วย นะครับ ทางมหาวิทยาลัย นะก็ขอน้อมนะถวายความจงรักภักดีร่วมกับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานในวันนี้ครับขอพวกเราทั้งหมดตรง ครับ ในฐานะพี่น้องประชาชนคนไทย เนื่องในวโรกาสที่ องค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะมีพระชนมายุครบหกสิบพรรษา ในวันที่สองเมษายนนี้ กระผมในนามของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ได้ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชน ผู้บริหารคณาจารย์นิสิตนักศึกษาและผู้ที่มาร่วมงาน ได้ร่วมกันน้อมจิต ระลึกถึง องค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา และขอได้ร่วมจิตกันนะครับได้ น้อมถวายพระพรแด่องค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอให้พระองค์สมเด็จพระเทพได้มีพระพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ มี พระสติปัญญาที่จะช่วยกัน ที่ท่านพระองค์ท่านจะได้ช่วยกัน พระองค์ท่านจะได้ช่วยในการสืบสานงานศิลปวัฒนธรรมของชาติเพราะพระองค์ท่านนั้นถือว่าเป็น บุคคลที่มี ความสำคัญต่อการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมของชาติขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ นะทรงพระเกษมสำราญมีพระพระชนมายุยิ่งยืนนาน สวัสดีครับขอบคุณทุกท่านครับ
ครับและเพื่อเป็นการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับกระผมขอเรียนเชิญท่านอธิการบดีในฐานะประธานในพิธี และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับรวมถึงคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยและคณะผู้บริหารของคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับร่วมกันแตะลูกแก้วนะครับวันนี้เรามีลูกแก้วสองลูกด้วยกันเลยนะครับเชิญครับท่านเชิญเลยครับ ทดสอบทดสอบ ครับและเดี๋ยวเราจะ ร่วมกันนับถอยหลังนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ทดสอบทดสอบครับสำหรับพิธีเปิดโครงการสืบสานศิลปวัฒนธรรมครั้งที่หก นะครับ หกสิบ พรรษาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรและโครงการ Current Issue in Marketing ครั้งที่ หก ก็ได้เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ